ช่วยซื้อกันหน่อยวันนี้มีแต่ความกวนส้วนเตียนไม่มีใครซื้อกูเลยสักลูกซาลาเปาลองๆครับซาลาเปา
สวัสดีครับ เก็บค่าคุ้มครองครับ
มีไส้เค็มไส้หวานให้ท่านได้ลิ้มลองกันนะครับ ครับสนใจก็แวะชิมแวะซื้อหากันได้
ใครวะ ไอ้แปะขายอะไรวะ
เรือหางยาวมั้ง
พวกกวนตีนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงก็เห็นกูขายซาลาเปามึงจะทำให้เป็นอะไรขึ้นมา
มึงเข้ามาขายได้ไง
เอ้า มาขอกันได้ไงก็ทำมาว่างๆกูก็เข็นเข้ามาขาย
งั้นมึงจ่ายมาค่าคุ้มครองห้าสิบบาท
เฮ้ยกูโตแล้วกูดูแลตัวเองกูได้ไม่ต้องมาคุ้มครองกูหรอก
ไม่เข้าใจวะเล่นลิ้นไหนแปะ
ถ้ากูเล่นลิ้นได้เมียกูไม่หนีไปหรอก
โอ้
ถ้ามึงไม่จ่ายมึงก็ไปขายที่อื่น
เขาบอกกูไม่ได้นะ อ้าวไอ้เหี้ยของเล่นของมึงอะ
มึงต้องจ่ายค่าแผงแล้วเนี่ย
แผงเหี้ยไงกูไม่มีแผงกูมีแต่รถเข็น
กูเข็นเขินเหี้ยก็ต้องจ่ายค่าที่ของกู
ที่ของมึง
เออ
ไม่มีโฉนดมายืนยันไหมว่าเป็นที่ของมึง
ไอ้เหี้ยแค่ห้าสิบบาทจะโฉนดที่เหรอมึง ไม่ไม่ไม่ให้ออกไปเลยไป
ถ้ากูออกแล้วกูก็ออกไปแล้วสิข้างนอกฝนมันตก
ฝนตกมึงก็ออกไปข้างนอก
ออกไปมันก็เปียกสิกูว่าฝนตกจะฝนหยุดแล้วกูออกไปเลย
งั้นมึงก็จ่ายมา
กูไม่มี
มึงจะจ่ายไม่จ่ายไง
ไอ้เหี้ยกูบอกกูไม่มีมึงจะเอาเรื่องเอาเรื่องอะไรของกูนักหนา
โอ้ย
นี่แปะ
แกป่านนี้แล้วเนี่ยลูกเต้าไม่มีเลี้ยงแล้วไงมาขายซาลาเปาเนี่ย
รู้ได้ไงกูไม่มีลูก กูมีอยู่สองลูก
สองคน
สองคนลูกกูแม่งยอดกตัญญูอีกคนนึงอยู่เชียงราย อีกคนนึงอยู่ระยองนี่กูยังตัดสินใจไม่ถูกเลยกูจะไปอยู่กับใครไอ้คนที่อยู่เชียงรายมันก็อยากให้กูไปอยู่ระยองคนที่อยู่ระยองมันก็อยากให้กูไปอยู่เชียงราย
โอ้โหลูกมึงนี่ยอดกตัญญูเลยนะ
อ่า
ตกลงจะจ่ายไหม
ไอ้เหี้ยพูดตั้งนานมึงฟังไม่ออกอ่ะกูไม่มี
อ้าว
มึงมึงเอาบักลูกไหมเอากั๊กอะไรแล้วลูกเอาไหม
กูไม่เอา
มีเลขบัญชีไหมเดี๋ยวกูโอนเข้าธนาคารให้
กูก็ไม่เอา
เอาไอ้เหี้ยพวกนี้ก็ไม่เอา
กูยังเงินสดแต่มึงมีไหม
กูบอกกูไม่มีเงินสด
ไม่มีมึงก็ไปขายที่อื่น
เขาบอกออกมาแล้วกูก็ไปแล้วไอ้เหี้ยของมันตรวจข้างนอก
ตกมึงก็ออกไป
มาไงกูไม่ไหวแล้วเลย
ไปไม่ไหวทำไม
อย่ากูอีกครั้งนะความอดทนของกูมีขีดจำกัดนะเว้ย
โอ้ไปเลยออกเลย
ไปออกไปเลยแปะออกไป
มึงไล่ใคร
ไล่มึงอ่ะ
มึงไล่ใคร
ไล่มึงอ่ะ
มึงก็หลีกไปสิกูจะไล่ไฟ แม่งไอ้ของไทยด้วยกันเท่ๆเงินแค่ห้าเสียบ ยัดเปียกกูบอกกูไม่มีไม่มีแม่งจะเรียกใครได้ชั่วโมงนี้มึงเอากูไปฆ่ากูไม่มีให้มึงหรอก
อย่าให้กูเจอไอ้แปะ
กูก็ไม่ได้อยากเจอมึงหรอกไอ้เหี้ย